กระบี่มือหนึ่ง สนับสนุนโดย Nivea Black and White
เป็นไงบอกเปียนี่ดูนี่ฮะ ชิบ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 
ตัวเฮียทำอะไรอ่ะ
เมื่อวานตัวเองเพิ่งดูเรื่องคนตัดคนมานะโจรฟ้าเล่นเป็นเกาจิ้งยอดเซียนนะโอ้โหลีลาสับไพ่นะตัดไพ่นี่สุดยอดมากมีกรีดนะมีซอยปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะตัวเห็นว่าเท่นะเลยอยากทำบ้างเป็นไงดูไม่ทันเลยฮะนี่
ดูทันอย่างมากเลยพออะไรตัวเฮียสู้เขาไม่ได้
เอาเหรอ
เพราะว่าตอนนี้ค่ะเขามีกลุ่มคนที่เป็นมืออาชีพระดับเมพมากๆเลยค่ะไม่แพ้ชาติใดในโลกที่สำคัญนะคะถึงขั้นไปแข่งขันระดับประเทศลามไปถึงระดับโลกอีกด้วย
โหไม่จริงอ่ะไม่มีใครทำได้เร็วเท่านี้โม้แน่นอนโม้แน่นอน
โอ้ ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้เพราะการันตีเลยค่ะเพราะพวกเขาคือ carditry หัตถ์เทวดา
ถ้าอย่างนั้นจะรอใช้อยู่ยา
รอช้าอยู่ยัย
ไปชมกันเลย
ช่วงกระบี่ท้าชิง อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่ารายการกระบี่มือหนึ่งต้องการจะสื่อถึงการพนันใดๆนะครับ เพราะสิ่งที่คุณจะได้รับชมต่อจากนี้คือศาสตร์การตัดไพ่ลีลา ที่รู้จักในบรรดาคนรักไพ่ว่า carditry การตัดไพ่บนปลายนิ้วด้วยท่าทางสวยงาม ผสมผสานศาสตร์มายากล สร้างความบันเทิงให้กลุ่มคนรักไพ่ สร้างสรรค์ท่าใหม่ๆครับ เพื่อประชันฝีไม้ลายมือกัน และสำหรับในเมืองไทยน้อยคนนักนะครับที่จะรู้ว่ากลุ่มคนที่อยู่ตรงหน้านี้มีฝีมือไม่แพ้ใครในโลก เพราะพวกเขาคือ carditry หัตถ์เทวดา นี่คือลีลาของกลุ่มนักตัดไพ่ระดับเทพของวงการที่หลงไหลและมุ่งมั่นฝึกฝนเทคนิคการตัดไพ่มามากกว่า 5 ปีครับ การันตีรางวัลระดับประเทศและถือเป็นคนไทยกลุ่มแรกที่คว้าแชมป์โลกในการตัดไพ่ลีลาปี 2011 ส่วนคุณพี่ท่านนี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ถือได้ว่าเป็นนักสะสมไพ่ระดับประเทศ ไม่ว่าใหม่ เก่าหรือจะแปลกแหวกแนว Limited Collection แค่ไหน พี่เขาก็มีทั้งนั้น
จริงๆเริ่มมาจากทางฝั่งตะวันตกนะครับคือทางอเมริกานะครับโดยยุคแรกๆเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าใช้คำว่า xcm นะครับ xcm คือคำว่า Extreme Card Manipulation นะครับก็คือเป็นลักษณะของการที่มีการนำไพ่มา ควงในมือนะครับเราจะเห็นไพ่ในหนึ่งกองสามารถที่จะแบ่งเป็นหลายๆกองแล้วควงไปควงมาสามารถบังคับได้ว่าจะให้ตัวเลขไหนขึ้นมาอยู่ที่ตัวเลขไหนคือเริ่มต้นแรกๆเนี่ยก็คือคนจะใช้มายากลซะเป็นหลักก่อนนะครับแล้วส่วนใหญ่ตอนหลังเนี่ยก็คือว่าหลายที่เขาเล่นมายากลแล้วเนี่ยคือการที่จะโชว์ไพ่ให้ผู้ชมดูเนี่ยอาจจะดูไม่ตื่นตาตื่นใจเขาก็จะมีการลักษณะการควงไพ่การโชว์ไพ่ให้ลูกค้าให้ผู้ชมได้ดูว่า โชว์ไพ่ในหลายๆสไตล์ให้ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป
งั้นอย่ารอช้าครับ มารู้จักนักตัดไพ่ลีลาแต่ละคนเลยครับ
นิก ดุริยางค์สายเสมา แชมป์ MVC carditry Contest 2010 จุดเด่นของผมคือ smooth smart และเป็นธรรมชาติ
เห็นนิ่ง ๆ อย่างนี้ สมาธิสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดจริง ๆ เป็นยังไงครับ smooth smart สมชื่อหรือเปล่า มาเปลี่ยนแนวกันบ้างกับเขาคนนี้
ผมพันธ์พัชริรังสีครับผู้ก่อตั้งกลุ่ม Card Master จุดเด่นของผมคือท่าทางที่หลากหลายเป็นสไตล์ของตัวเอง
แค่ท่าพัดก็เหลือรับประทานแล้วล่ะครับ เป็นสไตล์ของตัวเองซะไม่มีอะ
โอ้เย็นเว้ยโอ้เย็นเว้ย
ต่อด้วยสไตล์แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครกับเขาคนนี้
ผมหนึ่งเทอร์รี่หลูแชมป์ CCC 2011 จุดเด่นของผมคือไอเดียแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครในโลก
อ่านนาน ท่านี้เรียกว่าท่าลำตัดที่พี่เขาคิดขึ้นมาครับ โบกสะบัดอย่างกับไพ่รำได้เห็นเห็น
เอ สุพจน์ ตั้งสิทธิ์ชัยกุล แชมป์ CCC 2011 จุดเด่นของผมก็คือท่า display เทคนิคที่ใช้ต้องรวดเร็วและแม่นยำ
ดูกันไม่ทันใช่ไหมล่ะครับ ลองดูภาพช้าๆกันอีกสักครั้ง กับผู้ถือกฎความรวดเร็วและแม่นยำเป็นสำคัญ และยกระดับความเทพกับสไตล์ที่รวดเร็วว่องไวกับเขาคนนี้
ผมบอลพันจ่าอากาศเอกชัยชนะโสรสิงห์แชมป์ CCC 2011 จุดเด่นของผมคือสไตล์ที่รวดเร็วว่องไวและการควบคุมไพ่ให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ
เป็นไงครับ สเต็ปการเลี้ยงไพ่ว่องไวสมชื่อไหมล่ะครับ เห็นลีลาไม่ธรรมดาของแต่ละคนไปแล้ว คุณผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่า เทคนิคของการตัดไพ่ที่ว่ามันเป็นอย่างไร งานนี้เรามาเผยไตกันชัดๆเลยครับ เทคนิคที่ว่านี้พี่บอลก็ขอโชว์ท่าพื้นฐาน อย่างการแฟนไพ่ ตัดไพ่ และสปริงไพ่ก่อนครับ การแฟนไพ่ คือการคลี่ไพ่เป็นรูปพัด โดยมีนิ้วหัวแม่มือนี่เลยครับ เป็นจุดศูนย์กลางของไพ่ทั้งหมด หรือจะแฟนไพ่แบบใส่จินตนาการ เรียกว่า S แฟนแบบนี้สร้างสรรค์จริงๆเลยนะครับคุณพี่ และนี่ครับการสปริงไพ่ที่ต้องใช้ปลายนิ้วกดงอไพ่ทั้งสำรับ และปล่อยให้เด้งออกมาอย่างต่อเนื่องว่องไว และท่าที่ต้องใช้ความสามารถเพิ่มขึ้น ในการเลี้ยงและแบ่งสลับไพ่ก็คือการตัดไพ่มือเดียวและสองมือนี่แหละครับ ยากไม่ยากคุณผู้ชมก็ลองหยิบจับสลับหมุน สิ่งของด้วยมือเดียวดูสิครับ ว่าจะยากสักแค่ไหน ต่อด้วยการควบคุมไพ่ ในตำแหน่งที่ต้องการบนท่อนแขนแบบนี้ หรือจะเพิ่มลีลาซ่าๆด้วยวิชานักเดาะ โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าลีลาเหลือหลายเหลือรับประทานจริงๆลีลาหลากหลายแบบนี้เทคนิคสำคัญคืออะไรกันล่ะครับพี่
เรื่องแรกเลยนะครับคือเรื่องของสมาธินะครับการตัดไพ่เนี่ยจะเห็นว่าไพ่เนี่ยที่มันเรียงกันเนี่ยเป็นกองเนี่ยก็คือว่ามันจะติดกันจริงๆแล้วมันจะแยกออกจากกันได้ถ้าเราไม่โฟกัสในสิ่งที่เราทำตรงนี้มันจะทำให้ไพ่แตกกองหรือไม่ก็ไพ่หล่นจากมือ ที่เราเห็นณปัจจุบันที่ตัดไพ่กันเก่งๆก็คือว่าต้องอาศัยการฝึกฝน นะครับแล้วก็การตัดมา ค่อนข้างใช้เวลานานครับ
โอ้โห ทั้งต้องอดทน สมาธิเป็นเยี่ยม เตรียมใจให้นิ่งขนาดนี้ เห็นทีผมคงต้องฝึกฝนอีกนาน แต่ที่ไม่ต้องรอนาน ก็คือการรับชมสเต็ปเทพแบบ non-stop ของนักตัดไพ่ลีลาแบบส่งท้ายกันนี่แหละครับ ดูการควบคุมจังหวะนิ้วของพี่เขาสิครับ รวดเร็วแม่นยำสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้กองไพ่ตกหล่นเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ จับตาดูกันช้าๆ ชัดๆ เลยนะครับ เคยมีคนกล่าวเอาไว้ว่าการได้มาซึ่งโอกาส ความสำเร็จและสมหวัง ย่อมต้องแลกมาด้วยความหมั่นเพียรพยายามและกล้าเอาชนะอุปสรรคทั้งปวง ไม่ต่างกับความสามารถของพวกเขาเหล่านี้จำชื่อพวกเขาไว้ให้ดีๆนะครับ carditry หัตถ์เทวดา
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยอะมือพี่เขามีกาวติดอยู่หรือเปล่าอะโอ้โหทั้งสับทั้งตัดทั้งดีดหัตถ์เทวดาจริงๆอะทำได้ไงอะโอ้โห
เฮ้ ย อึ้งเลยสิอึ้งเลยสิตัวเฮียรู้ไหมว่ากว่าที่พี่เขาจะเก่งได้ขนาดนี้นะคะเขาต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า3 ปีค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่สายตัวเฮียเริ่มฝึกเล่นเลยไหม
เฮ้ย ยังทันเหรอโอ้อยากเป็นเกาจิ้งอะเฮ้ยหมวยสอนตัวเฮียหน่อยนะ
ทัน ขั้นตอนแรกนะคะ
อืม
เริ่มเล่นเลยนะ
อืม
เอาไพ่ไว้ในมือ
เอาไพ่ในมือแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
สับ พร้อมเล่นนะพร้อมนะ
พร้อมแล้ว อืม
ตำรวจตำรวจตำรว
เฮ้ย เฮ้ยเปล่าครับจ่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ในการแสดงครับ ไม่ได้การพนันครับ
พบกับความสามารถของคนเก่งทั่วทุกมุมโลก ความเก่งกาจของมือหนึ่งต่างวัฒนธรรม ที่สุดแห่งความคาดไม่ถึง ที่หนึ่งของความมหัศจรรย์กระบี่โกอินเตอร์ กระบี่มือหนึ่ง